ลูกชายเจ้านี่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 
ในใส
โอ้ยจับ นี่นี่ลูกชายเจ้าเราหักบ่เห็นหูค่ะ
เมียผู้ใหม่เอาอันปลาตัวนั้นละเอาตัวใหม่หันบ่
แม่น
เออช่วยมีแหงเด้ <laughs> เพลงมันมีแหงเดี๋ยวแม่รู้พอได้อยู่ได้เช่าแล้วขึ้นหอด
สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกทุกคนมื้อนี้มาพ้อกันคือเก่าเนาะมื้อนี้บ่าวพรก็มีภารกิจอีกตามเคยเนาะพ่อแม่น้องซึ่งก็สิไปตามหาพ่อแม่ตามหาอ้ายเอื้อยน้อง ตามหาญาติพี่น้องคือเก่าเนาะพ่อแม่น้อง ซึ่งไปไทยก็หลายปีเนาะเคสนี่พ่อแม่เพิ่นสิยังบ่ญาติพี่น้องเพิ่นสิยังจักคนบ่เนาะเอาละไปกันเลย คือยายสบายดี คือข้อยนะมาอ่ามาตามหาคนหมู่บ้านไผ่ คนเสียมีบ่
คนเชียร์ถึงบ่
แม่นแบบไปไทยแล้วบ่กลับมาบ้านหั้นนะ และเพิ่นน่ะให้บ่พรน่ะมาตามหา
เออ
มาตามหาพ่อแม่เพิ่นญาติพี่น้องของเพิ่น
เออ
ชื่อแบนชื่อรอน
จะว่าบักรอนลูกปั๊บ เออลูกไอ้แบนนี้ใช่นะ บักรอนเนาะ
นะ และน้องเพิ่นน่ะชื่อลิ
อืม
และก็ชื่ออ้ายของเพิ่นน่ะชื่อเพยเพิ่นเขียนมาบอกข้อย
อ่า
เฮือนอยู่ไส
พูนภาคนี้ไป แหวกขึ้นเบื้องเทิงเลย เบื้องเทิงทางหลุม เพื่อนหัก
เฮือนของเพิ่นน่ะไดเฮือนมูลเฮือนมังเพิ่นได
เออ
ไผอยู่เฮือนตอนนี้
ปลาแบนนั่นแหละ
ต้องไปถามเฮือนป้าแบนบ่
อืม ถามลูกเออปลาแบน
โอ้โดยโดยขอบคุณหลายๆเด้อยาย
อืม ปลาแบนเขาอีหลีรอน
เจ้าก็ได้ยินบ่ว่าลูกเพิ่นเสียหาย
ยังว่าข่อยห้องบ่ได้เข้าใจข่อยลืมเป็น
อ๋อ
ลืมเป็นคือหยังนี่ แต่เขาก็
<laughs>
อันนั้นเดี๋ยวข่อยลืมเป็นเขาบ่ได้ว่า
เอ้า
นั่นว่านี่ของข่อย
ขอบคุณหลายๆยาย
เออ
เดี๋ยวสิไปถามเอง
อืม
ขอถามแน่ เพื่อนป้าแบนใช่เนาะ
ป้าแบ
แม่นเจ้า
หลังตรงตรงตรงมีมันมันเฮือนต่ำมันดิเออเฮือนต่ำตอนหนาฮะ
ไปแคมทางเลยบ่
เออไปกันทาง
อยู่ขวามือเบิ่งนี่บ่
เออมันเบิ่งนี่
เบิ่งนี่
เออเบิ่ง
เลยไปไกลบ่
บ่ไกลดอกนี่ไปนี่ก็เห็นดอก
อ๋อโดยเข้าใจหลาย เฮือนป้าแบนหลังใดเนาะ
เออ
เฮือนป้าแบนหลังใด
เดินป้าแบน เดินผ่าแบนนะ นี่แล้วนี่
แล้วอยู่เฮือนบ่
ผ่าแบนผ่าขาวนี่ได้
จักสิแม่นคนเดียวกันหรือบ่เนาะ มาส่งข่าวลูกชายเพิ่นน่ะนะ
ลูกชายลูกชาย
ลูกชายอยู่ไทยพู้นแหล้ว เพราะว่าข้อยเป็นจิตอาสาตามหาญาติให้
เพิ่นยังมีชีวิตอยู่บ่
โอ้ แม่นเพิ่นยังมีชีวิตอยู่
เออ
แล้วเจ้าน่ะเป็นผู้ใดเจ้าน่ะ
เป็นน้องสาวเพิ่น
น้องสาวบ่
แม่จ้า
เพิ่นไปไทยเฮิงแล้วบ่
ไปไทยเฮิงแล้วเพิ่นมาแต่ลูกกกข่อยยังน้อยอันเนี้ยนี่ลูกกกข่อยก็สิบสี่ปีแล้วเพิ่นบ่มาบ้านหั้นนะ
อ๋อ อ๋อ
สิบสี่ปีแล้วที่บ่มาบ้านค่ะ
แล้วใช้แม่ของเพิ่น
แม่อยู่เทิงแม่ก็เฒ่าแล้ว
เพราะว่าสิให้เพิ่นคุยกันหั้นนะ
ข่อยก็ป่วยแบบสิหะเดนี่ข่อยก็ป่วยเบิ่งเบิ่งข่อย
จะเป็นหยังอ่ะ
เป็นโรคเบาหวาน
อ๋อ ให้เพิ่นมาคุยด้วยเนาะ
เออคำเพิ่นมีชีวิตอยู่ก็ยังดีข่อยก็ยังนะเบิ่งเบิ่ง เพิ่นอยู่เทิงเพิ่นเฒ่าแล้ว
ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วพ่อแม่พี่น้อง
เบิ่งเด้อสิเอิ้นเพิ่นลงมาก่อน
ถามชาวบ้านสองสามคนมานี่เด้นี่ เลขบ้านเฮือนเพิ่น
เฮาก็อยากอันนั้นแหละ
บ้านไผ่หน่วยสิบเอ็ดเลขที่หนึ่งหนึ่งหก ตอนนี้เพิ่นก็โทรมาพอดีเนาะพ่อพี่น้อง
อาจารย์มาส่งข่าวลุงร้อน
ฮัลโหลสบายดีเจ้า ตอนนี้นะข่อยมาฮอดแล้ว
ฮอดเพื่อนแม่หมอ
แม่นแล้วแล้วให้จะคุยกับน้องจะก่อนเด้อ
แม่นแม่นบ่ อยู่สายเพิ่นฮะ แม่นแล้วเพิ่นอยู่สายเนาะนี่ฮะ อยู่ร้อยเอ็ดใช่บ่อ้าย ป้าแล้วสั่งบ่ชงข้าวชงข้าวนี่ฮะแม่ก็แม่ก็เฒ่าแล้วแม่ก็ดี
นอนหลิน
ฮะ
มีแต่ผู้เป็นลูก
สบายดีแม่
แม่
นอนหลิน
เด้เพิ่นมานำหาเด้เด้เด้ลูกชายเจ้านี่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 
ไม่ใช่
โอ้ยจับนี่นี่ลูกชายเจ้าแล้ว
เออช่วยมีแห้งเด้ <laughs> เพลงมันมีแห้งเดี๋ยวแม่รู้พอได้ดูได้เช่าแล้วขึ้นหอดลูกย่านลูกเป็นปัจจุทิพ
โอ้
ไว้อันนี้แล้ว
เราก็นอนคิด
เออ
ไอ้นี่
ไปนั่ง
อุ้ย
ไปนั่ง
เออ
ไปมามานั่งคุยไหมมานั่งคุยไหม
บ่ขึ้นเทิงเฮือนบ่ผัดเป็นไร
อยู่ใช่
มันมีแห้งเลยลูกเอ้ยเออ แม่ลูก
เราก็ถามเลยมา
แม่ก็จะเป็นลมเป็นแรง อยู่ลมเป็นร้อยแรงแล้ว ขึ้นหอดลูก ว่าเห็นนั่น อยู่กรุงเทพพุ่นบ่เนี่ยนี่ เฮ้อ
บ่อยู่ในบ้านนี่แหละเลยเฮ็ดนี่นะ
อยู่อยู่ร้อยเอ็ดนี่บ่
คือบ่คือบ่อันลงเฟซลงไลน์เฮาก็ว่าสิลงหักบ่ได้ลงแค่บอกป้า
มา มาเนี่ยเด้อมายามบ้านเนี่ยเด้อ
ฮะ
มายามบ้านเนี่ยเด้อลูกเอ้ย ทำบ่ยาก
อยู่ดีมีแห้งหมดละ
บัดมาได้ว่ามาสำบายจังมาเด้อ <laughs> ทุกขึ้นฮอดลูกหันมื้อใดก็ขึ้นขึ้นน้ำลูกผู้นี้ฮะ
คิดบ่
ผู้หนึงที่เลยที่ที่ไปเห็นอีกผู้นี้แล้วก็แล้วว่า ที่บ่เห็นอีกผู้นี้ก็แล้วก็แล้วตัวที่แล้ว เสียแล้วว่าโถเอาเมียเอาเมีย
ปีแล้วนี่
เออเออ
เฮ้ยแม่
เออ
จักปีแล้วจักปีแล้ว
ไม่ได้จะฮอดแปดสิบแล้ว <laughs> ผู้พี่เห็นไปเห็ดไห่เห็ดสวนปลูกมันขาย
โอ้ ด้วยเลยตัวนี้ ว้ายส่งเงินมาใส่เนี่ย
อืม
หูก็บ่อยากได้ยินเด้อลูกเอ้ยเนี่ยนี่คือใช่ลูกหันไปจบที่อุ้ย อุ้ยร้านก็ใหญ่เลยเด้เป็นเช้าแล้ว ลูกหกเช้า
ลูกใคร
สามคนเลยเด้คนได้
อันนี้ลูกเพื่อนนะอันนี้ลูกคอย
ได้ผู้ชายคนหนึ่ง
ลูกข่อยสามคน
สามคนแล้ว แม่โลขุดน้ำลูกหันขมือขมือ
เข้า
คือเรียนอย่าง
เข้าเฟซเอ้ยแลก็ได้เด้อ
เออ
กันยานี้สบเนาะกันระยาสบเนาะ
เฮือนเช้า
แค่อันนาอยู่เนาะ
ชาวเล็ดชาวเล็ดนี่
มีแฮงเด้
มีแห้งเก่งมัน เออลูก
เป็นจังไดเขา
เออ
เนี่ยอยู่ดีมีแห้งหมดบ่
เอออยู่ที่มีแห้งอยู่ บ่ได้เป็นหยังดอกแม่ฮะโทษแต่หูหนวก
เออ
โทษแต่หูหนวกตาก็ตาก็บ่อยากเห็นหุงพอด้ามนี่แล้วตาก็ได้
ป่วยแต่น้องโตนี่แหละจ้ะ
เออได้ลูกบ่เอาเมียนี่
บ่
บ่ได้พอคน
บ่
แม่ไปลงเบิ่งว่ายังอยู่ว่าฉันไปหาลงเบิ่ง
อืม
ว้าย
นะลงเบิ่งเลย
บ่รู้หยังคนท่านตายไปหาเห็นไปตัว
เอออยู่อยู่กรุงเทพพูนว่าฉันปีใกล้นี่ไปลงเบิ่ง
โอ้ย
อยู่กรุงเทพพูนว่าฉัน
เออ
อันนี้แหละยังอยู่
เออ
เออ
สิแหละ
อู้ทุกเก่งมันมีแหง ว่าขึ้นฮอดลูกแล้วลูกยังโทนี่ผู้ชายกับถูกผู้เอาเมียให้กับนี่ชะเง้ออันนั้นมันก็อยู่คุกผู้ชะเง้ออันนั้น
เอาอีมาเว้ากันนั่นน่ะ
ชะเง้อนั่นก็อยู่คุกผู้ได้
บ่อยู่คุกนี่
อยู่ศูนย์ดัดสะมามาหาสิว่าว
อยากให้ได้ล่ะ
อ่าอ่าว่าอ่าให้ว่าน้ำน้องเนาะน้ำน้อง
เป็นอะไรเฮาโหลดหักฮอดบ่ได้ลงเฟซลงไลน์แล้วที่เฮาหัก
เนาะ
บ่ตอง
เออเออ
สิเฮาอะสินำหาอยู่
เออ
สิบสี่ปีลูกกกข่อยเพิ่นมาน้อยๆจากนี้แหละลูกกกข่อย
อืม
อ๋อ
จากหันแหละก็บ่ได้มาจน
ปีนานบ่
เออป้าทำนี่แล้วเพิ่นมาฮะ
หากะเมียวนี่นี่ ลูกกกข่อยซ้ำนี่แหละ
สิบกว่าปีแล้ว
สิบกว่าปี
อือ
สิบ
ได้ค่ะ <laughs> ขึ้นฮอด
เจ้าก็อยู่ดีไม่แห้งแล้วว่ะ ฮะ
ขึ้นฮอดเก่งมันขึ้นฮอดลูก
เออ ขาดแต่เงินใช้น่ะ
ไปหาลงหัน
ญาติจะมาป้าป้าญาตินะ
เบอร์โทรบ่มีบ่น่ะ
อย่าเหตุเออไปซะ
เบอร์โทรหา
แล้วเพิ่น
มันยังหมดจักเบาจอยเชียร์ช่ำแล้วว่าอันนี้
บ่าวจ้อยคือน้องของเพิ่นบ่
ฮะ
บ่าวจ้อยคือน้องของเพิ่นบ่
อันแล้วหลานลูกเอื้อย เบาจอยหัน
เสียคือกันอีก
เอ้ยเสียได้ชองชามเสียสี่ปีเลยเด้
อ๋อ
เสียหันบอกเพื่อนเด้อ เสียหัน
อ๋อ
ว่าเขาขาอยู่กรุงเทพว่าฉันที่แต่ฉันในห้องน้ำไปกับคนหัน หลังมาบ้านตัวเองแล้วได้เงินสี่หมื่นห้าหมื่นได้มันกินทานน้ำมันฮะ จูดอยู่พุ่น จูดอยู่พุ่นเอาเมียเอาเมีย เอาเมียแล้วฮะก็เอาเมียเอาเมียในบ้านนี่ ป้าป้าอะไรไปผัด ไปกรุงเทพไปรถเข้าขาว่าฉันพี่ตึกจะว่าฮะ
เขาฆ่าอะไรบ่ซะ
ว่าว่าฉัน ว่าเข้าขาในห้องน้ำว่าฉัน
ออกนำหมอดูหมอเดาฮะบ่
อือ ว่าในห้องน้ำว่าฉัน เข้าขาว่าฉันว่าฉันแล้ว ในห้องน้ำบ่าวจอยหันบ่าวรอดยังบ่ได้จักดอก
อ๋อ
ยังบ่ได้จักว่าหลานเสียดอกลูกเอื้อย พอมันก็เอาเมียใหม่แล้วเมียนี่ออกบ่าวคมพอฮะ
โดยโดย
โอ้ยคนงามคือเพียงนี่บ่าวจอยบ่แม่นสีนั่น พอมันก็จบเจือ เอาก็ได้ลูกหนึ่งแล้วไปกรุงเทพผัวก็ไปกรุงเทพแม่ก็ตายอยู่พุ่น เสียซะ พี่แต่บ่าวรอดยังบ่ได้เอาเมีย เสียซะ พอโลดโอ้ยขึ้นฮอดลูก บ่เห็นผู้นั้นบ่เห็นผู้นี้อีก โอ้ย
คือคือง่ายๆเนาะพี่น้องคือเพิ่นว่าว่าอันอ่าคนชื่อร้อนเฮาก็เห็นมื้อนี้ของลูกของยายและก็คนชื่อจ้อยน่ะก็เสียหลานของเพิ่น
เออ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 
<chuckles>
คือจอยหันเสียหลานชาวรอนฮะ
อ๋อ
อะไรเสียซะ เสียแล้วได้ชามปีสี่ปีแล้วเสีย
ขอถามแหน่อันเหตุผลจั่งใดน้อจั่งบ่มาบ้านมาเยี่ยมยามบ้าน
โอ้ย อันนี้ก็หลายอย่างอยู่คำสิเมื่อก็จังใดบุ
ว่ามันเข่งบ่
ก็ได้ก็ติดต่อ
โอ้โห
เขาอีเมียอยู่เด้ ติดต่อแล้วติดต่ออีกก็เบอร์โทรก็เสียไปผม ไปก็เลยว่าเออปีหน้าจังสิเมื่อหรอกว่า ก็พัดไปปีหน้าอีกปีหน้าเออ อีกฮอดปีหน้าอีกเออเออปีหน้าจังสิเมื่อหรอกเอาก่อน <laughs> โอดไปโอดมากัน
เหตุผลก็คือแบบว่าบ่มีโอกาสมาบ่หรือจั่งใดหรือว่าบ่คิดฮอดบ้าน
บ่กล้าไปก็คิดญาติโอ้แม่นยัน ถึกไปฮอดหากันยันโอ้ยตำรวจจับผู้ไว้กันโอ้ก็สิเสียเงิน บ่มีผู้ใดผู้ส่งจังซี่ตัดสินใจโอ้ ก็บ่เมียแล้วก็ปีหน้าก่อนจังสิเมื่อ แล้วปีไหนแล้วก็ปีฮื้อจังสิเมื่อ
เออ
<laughs> แล้วก็โดนเขาโดนเขาว่าโอ้ ติดต่อเบอร์โทรก็เสียก็บ่ได้ติดต่อกันเลย
สัญญาณบ่มีเนาะพี่น้องเอาละเพิ่นก็ให้เหตุผลเลยเนาะเพิ่นว่า ก็ คือสิแม่นยากทางนั้นเนาะก็เลยบ่มาเนาะ ป้าพรก็สิมาถามความรู้สึกของผู้เป็นแม่เพิ่นเนาะพ่อพี่น้อง อ่ายายดีใจบ่ได้ยินข่าวลูกชาย
เออดีใจเก่งมันเก่งมันมีแฮง ตะกี้เห็น คือง่วงเหงาไปหาลงหาเล่งเบิ่งเสียได้ฉัน มีแห้งเก่งมันแต่ยินข่าวจากที่ตะกี้เห็นโอ้ยได้ขึ้นฮอดผู้ใต้ผัดผู้นี้คนบ่เห็นอีกเขาว่าเฉลวว่าก็แล้วแล้วว่า ขึ้นฮอดผู้ใต้ก็เป็นนั่นผัดผู้นี้ยังผัดบ่เห็น แต่ว่าสิบกว่าปีเลยเนาะบ่ได้ยินข่าวถึงการ
สิบสี่ปีเนาะพี่น้องที่เพิ่นบ่ได้อัน
เออ ก็เดียวว่าอยู่กรุงเทพพุ่นติ
ติดต่อมา
ผัดอยู่ในร้อยเอ็ดนี่ใช่
อยู่ร้อยเอ็ด
เออ ลูกเขาอยู่ใช้ก็สิถาม
ข้อยน่ะเป็นคนหมู่บ้านห้วยยางเด้อยาย
ฮะ
บ้านห้วยยาง
มาบ้านหัวยาง
แม่นบ่ไกลดอก
หัวยางบ้านทางเฮานี่บ่
แม่น
โอ้ ทูเจ้าเจ้าอยู่เจ้าหันจะไปเห็นกันในไฉ
ข้อยเป็นจิตอาสาตามหาญาติให้พ่อแม่พี่น้องทุกๆคนที่
เออ
ขอความช่วยเหลือจาก YouTube
เออ
รายการจาก YouTube
อืม ก็เรียกว่าอยู่พุ่นนะ
<laughs> บ่
เพิ่นละเพิ่นเอาให้เจ้ามาข่าว
แม่น
เออ
เพราะเพิ่นเบิ่งรายการข้อยทาง YouTube
เออเออ
เพิ่นเห็นข้อยตามหาหลายๆคนเพิ่นก็ให้แบบข้อยตามหา
เออ บ้านหัวยางอันนี้บ่
สึกจะเป็นน้องบ่
พี่น้อง
ความรู้สึกดีใจบ่ได้พอ
ดีใจ ดีใจได้หลายปีแล้วบ่ได้อันน่ะ
อ๋อ
อ้ายฝันเห็นก็ว่าเพิ่นตายแล้วสิแหละอ้ายอ้ายผู้กกอยู่เขากาดอ้ายฝันเห็นว่าหันหลังใส่ สงสัยตายอ้ายว่า ฝันเห็นปีแล้วนี้ไปลงเบิ่งก็ว่าเพิ่นยังอยู่
ไปลงก็คือหมายความว่าไป
ไปหมอหาหมอดูหมอเดาแบบซี้นะ
ไปเบิ่งหมอไปหยังไปเบิ่งนางเทียมเนาะสิบสี่ปีเนาะพี่น้องคือว่านานพอสมควรเนาะ
ไปเบิ่งหมอ สิบสี่ปี
อ้าวบัดนี้ก็ขอตัวเมื่อก่อนเด้อ
ขอบใจหลายๆเด้อ
มาส่งข่าวฮอดบ่อนฮอดที่แล้ว อืม
ขอบใจหลายๆ
เมื่อก่อนเด้อยาย
เออ เอ
เมื่อก่อน
อโธ่ แห้งเด้เนาะ
เอาละพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดช่วงท้ายคลิปแล้วซึ่งก็ได้มาส่งข่าวให้เพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะซึ่งภารกิจของบ่าวพรก็สำเร็จไปด้วยดีเนาะพ่อแม่พี่น้องจังใดจังใดก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้บ่าวพรคือเก่าโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามและก็กดกระดิ่งนำเนาะพ่อแม่พี่น้องเพื่อการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆบ่าวพรที่อัพลง YouTube และก็บ่าวพรก็ต้องขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่บ่กดความโฆษณาบ่าวพรบ่าวพรก็ขอบคุณหลายๆเด้อเอาละสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วสบายดีและสวัสดี